พวกมึงต้องเข้าใจกูสิ ก็กู match ทีกู match ได้ยี่สิบกว่าคนน่ะ แล้วยี่สิบกว่าคนเขาก็ทักกูมา อยากคุยกับกู อยากเห็นหน้ากูแล้วก็อยาก มีความรักกับกูอ่ะ กูไม่ได้ match พอให้คนครบโควต้าแบบมึงนะ
อะไร ช่างกล้านะมึง
แหมอีฟิว มึงพูดเหมือนมึงไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
อะไร กูแมทช์ทุกวันค่ะ
ว้ายแต่แอปดิสโก้นะ
แอปเกมแมนเหรอ
เอาอืมผม
ทักครับ สาวไหมครับ
แมนขอ
ให้กูออกสาว ใครเขาจะมาแมทกูเล่า
โอ๊ยไม่ได้อ่ะ
อะไร มองที่อะไรกู กูแมททุกวัน สาวตลอด ชนะทุกรอบค่ะ
แล้วเรื่องวันนั้นล่ะ วันที่มึงพ่ายแพ้นะ
อ่า อ๋อ ผมไปอยู่แล้วครับ ไปเลย แล้วนี่เป็น
สุดใจนิเวีย
แล้วมึงก็ไปร้องไห้งอแงอยู่ในห้องน้ำร้องไห้เป็นหมากันเป็นชั่วโมง
แค่ร้องไห้ค่ะ กูไม่ได้แพ้
เอาเถอะค่ะ ยังไงตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วที่เจ้าแม่เข้ามาประทับร่างแคทริน่า เพราะฉะนั้นหนูจะได้ขอขมาเจ้าแม่เลยไงคะ
แล้วพี่เมธรู้ได้ไงคะ ว่าอีนี่มันเป็นเจ้าแม่จริงๆอะ
จริงค่ะ มันไม่ make sense เลยนะ อีเนี่ยทำผิดกฎมากกว่าพวกหนูอีก
เฮ้ย กูขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ พวกมึงต้องขอขมากูเดี๋ยวนี้ กูไม่ได้โกรธอะไรอีแคท เรื่องกินอ้วก กูพอรับได้ แต่ที่พวกมึงทำผิดกฎ พวกมึงต้องขอขมา
ได้ แต่ไม่ใช่กับหน้ามึง
โอ้ยมึงได้ นั่นกูขอสาปแช่งพวกมึง หลังจากนี้เป็นต้นไปในทุกๆวัน ทุกๆชั่วโมง ทุกๆนาที ชีวิตพวกมึง จะมีแต่ความซวย พวกมึงคอยดูไว้เถอะ ว่าผลของการที่มึงมาท้าทายเจ้าแม่อย่างกู พวกมึงจะโดนอะไรโง่
มึงสิโง่อีควาย
โอ้
อีแค่
มึงคิดว่ามึงกลัวมึงเหรอฮะ อีพวกห่านี่